สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชมเจ้ารีโว่นะดูดน้ำ กันอีกแล้วเช่นเคยนะนี่เป็นน้ำ สระไม่ใช่สระสิ <laughs> คลองได้หรือเปล่าวะ น้ำคลองนะ เป็นแปลงที่เราเคยดูด ใช้ปั๊ม3 นิ้วดูดมารดน้ำปาล์มนะเอ้าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่เราก็ดูดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะตอนนี้ นี่ครับ นี่ระดับน้ำก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก400 ลิตรได้แล้วมั้งนะไอพื้นที่มันค่อนข้างจะเอียงนะลาดเอียงนะนี่ดู นะ พยายามใช้แทรกเตอร์ไถให้มัน ต่ำที่สุดแล้วนะ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ดูดน้ำ ใส่ถัง 1,000 ลิตรนะ2 ถัง นะครับ ปริมาณน้ำก็ใช้ได้นะแรงใช้ได้ นะแรงในระดับปานกลางอ่ะเดี๋ยวดูกันสักเล็กน้อย นี่ประมาณนี้เลยนะ ปั๊มตัวเล็กๆนะ 1,100 GPS กันอีกแล้วเช่นเคยนะผมก็ทำการสั่งตัว 2,000 มาแล้วนะ น่าจะมาพรุ่งนี้นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเทสให้เพื่อนได้รับชมกัน นี่ปั๊มนะอยู่ตรงนี้เลย ปั๊มตัวนี้เลยนะ 1,100 GPS นะจิ๋วแต่แจ๋วนะปั๊มนี้ต่อกับท่อยางประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วใช่ไหมโชเฟอร์ นิ้วสายไฟ6 หุน 1 นิ้วป่ะ เอาเป็นนิ้วนี่ ถ้าสายบ้านทั่วไปเนี่ยมัน4 หุนใช่ไหม อันนี้มันสาย6 หุนนะผมไม่รู้เหมือนกันนะกี่นิ้วน่าจะเป็นนิ้วแหละอันนี้น่าจะนิ้วหนึ่ง นะนี่ ก็จะรีโวเรานะถอย เอาหัวลงมาเลยนะ มันน่าจะถอยขึ้นง่ายมากกว่านะเพราะว่า ตอนที่เราเอาท้ายลงเนี่ยโอ้โหขับโคตรยากเลยนะเหมือนล้อหน้าจะยกนะ เลยเอาหัวลงดีกว่านะถ้าชันๆแบบนี้นะเปลี่ยนวิธีใหม่ดูว่าจะขับขึ้นง่ายหรือเปล่านะน้ำ2,000 ลิตรก็ไม่เบานะไม่เบา นะก็ปั๊ม3 นิ้วของเราลาโลกไปแล้วนะโชเฟอร์อย่างเซ็งนะ แล้วก็รอซ่อมนะไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า ก็คลอง ใกล้ๆบ้านนะครับ เขาเรียกเป็นคลองได้เปล่าวะ เขาเรียกเป็น ทางน้ำหรือว่าคลอง นะ เพราะน้ำก็ สกปรกดี นะแต่ก็ใสนะด้านบนเนี่ยมันอาจจะสกปรกนะแต่ด้านล่างใสนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการขุดลอกคูคลองอะไรนะ ก็ ไว้ได้ใช้งานนะ น้ำที่ดูดขึ้นมาก็ใสดีนะก็อาจจะมีเศษ ฝุ่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะเราไปรดน้ำปาล์มนะ ก็เอาไปรดน้ำปาล์ม ปาล์มเล็กนะที่ปลูกแซมนะ ยังไม่เสร็จเลยนะ แต่วันนั้นนะวันนั้นลดไป400ลิตรนะวันนี้ก็ ไม่รู้400ลิตรได้หรือเปล่า ผมรอดูกันนะ นี่ครับเราก็เอาไม้ดักรอเพื่อความปลอดภัยนะ โคตรเสียวเลยนะครับนี่ นาก็ดักไว้นะ safety ก่อนนะเบรกมือเนี่ยโคตรสูงเลยนะให้ดูเบรกมือนิดนึง ดึงไว้อย่างสูงเลยนะ นี่น้ำมันก็ประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ เดินเบามันก็จะไม่ค่อยกินอยู่แล้วนะ ดักไม้ไว้ นี่ก็เศษไม้มาดักไว้นะ ครับ นี่ถ้าได้ปั๊มตัวใหญ่กว่านี้ก็จะเร็วกว่านี้นะ หน้าแล้งก็ต้องรดน้ำปาล์มมาหน่อยนะมันเหี่ยวหมดแล้ว นะ เหี่ยวหมดแล้ว ถ้าใครมีปั๊มที่ใช้กับไฟรถยนต์ได้เนี่ยก็แนะนำกันได้นะปั๊มที่มัน แรงๆนะไม่กินกระแสไฟรถยนต์มากเกินไปนะ ก็แนะนำกันได้นะ เดี๋ยวไม่รู้ตัว 2,000 ที่สั่งไปเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวลองมาทดลองกันนะ จะเป็นคลิปต่อไปนะถ้ามาเร็วก็จะได้เห็นกัน ตอนนี้ก็ดูตัว 1,100 GPS ไปก่อนนะครับ เป็นของยี่ห้อ C4 นะ C4 นะสำหรับใครที่อยากจะ ซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ ซื้อได้เลยนะผมได้มาในราคา หน้าเว็บเนี่ยมัน400 บาทนะค่าส่งรวมค่าส่งแล้วก็เป็น500นะครับ ปั๊มตัวเล็กนี้นะ เป็นของยี่ห้อ C4 นะมันมีหลากหลายยี่ห้อนะมีเมด ไม่ใช่เมดสิ M-Tech นะครับ C4 แล้วก็ IBB อะไรสักอย่างนี่แหละนะ หลากหลายยี่ห้อก็เลือกใช้ดูตามความเหมาะสม นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องไว้นะเพื่อความแรงของปั๊มนะ ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องไว้เนี่ย มันค่อนข้างจะช้านิดนึงนะถ้าไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ย ถือว่าช้าเลยนะ แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์ช่วยเนี่ยก็จะแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย นะครับ นี่ REVO 2.8 นะขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้ตัวแรงประจำช่องนะ ทำได้หลากหลายอย่างนะทุกปาล์มทุก คือบรรทุกทุกอย่างได้นะครับ ถังน้ำเอ่ย ปาล์มเอ่ยปุ๋ยเอ่ยนะ ใช้ได้หลากหลายนะนี่แล้วก็ตัวมันเองก็ยังเป็นเครื่อง สูบน้ำได้ด้วยนะนี่แค่ซื้อปั๊มมาเสียบหม้อก็ใช้ได้เลยนะ สะดวกนะครับ มันมีน้ำหนักเบานะปั๊มตัวนี้ นะสะดวกเคลื่อนย้ายสะดวกนะไม่เกะกะนะ โคตรเสียวเลยครับในจอด <laughs> จอดหันหน้าทิ่มไปเลย โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะก็สูบน้ำเรื่อยๆนะครับนี่ก็ สักพักแล้ว น่าจะได้500ลิตรแล้วแหละตอนนี้ มันเอียงนะ ก็ถ้าไม่สูงมากเนี่ยก็2ถังใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะที่ลองจับเวลาเล่นๆนะ ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะก็จะได้ประมาณ 2,000 ลิตรครับ นะ ก็ถือว่ากลางๆนะความเร็วก็กลางๆนะไม่เร็วไม่ช้ามากนะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับผม